คำไหนแปลว่า ตามสบายนะ ไม่ต้องรีบ Spend time, waste time, take your time, save time. Take your time นะคะ เวลาที่เราจะบอกเพื่อนว่า เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะ ตามสบายนะ Take your time เรามาดูคำอื่นๆกันด้วยนะคะคำแรกนะคะคำข้างบนนี้นะคะคำว่า spend time แปลว่าใช้เวลานะคะ อาจจะแปลว่าใช้จ่ายก็ได้คำว่า spend แต่ว่าถ้า spend time ก็คือการใช้เวลานั่นเอง มาดูประโยคตัวอย่างข้างบนนี้นะคะ He wants to spend more time with his family. เขาเนี่ยอยากจะใช้เวลามากกว่าเดิมกับครอบครัวของเขา Spend more time ส่วนคำนี้นะคะ waste time แปลว่าเสียเวลาค่ะ เช่น I wasted a lot of time waiting for you. ฉันเนี่ยเสียเวลามากเลยนะ ที่ต้องรอคุณน่ะ Take your time ตามสบายนะ ไม่ต้องรีบ บางทีเนี่ยเราอาจจะชวนเพื่อนหรือใครไปไหน แล้วเขาบอกว่าแบบแป๊บหนึ่งนะ ขอไปทำนู่นนี่นั่นโน้นก่อน แล้วบอกอ๋อโอเค Take your time ตามสบายตามสบายไม่ต้องรีบ ประโยคตัวอย่างเช่น Take your time, I have nothing to do today. ตามสบายเลย I have nothing to do today. วันนี้ฉันไม่มีอะไรต้องทำงั้นไม่ต้องรีบหรอก แต่ถ้าประโยคข้างล่างนี้นะคะ It takes a long time จะแปลว่ามันใช้เวลานานมากเลย เช่น It takes a long time to get from London to Sydney. มันใช้เวลานานมากเลยที่จะไปจากลอนดอนไปถึงซิดนีย์ It takes a long time ใช้เวลานาน Save time จะแปลว่าประหยัดเวลา ตัวอย่างเช่น We saved time on our journey if we went by train. เอ๊ะถ้าตอนนั้นเราไปโดยรถไฟนะ น่าจะประหยัดเวลาการเดินทางเราได้เลยแหละ ไหนลองมาทบทวนกันดูค่ะว่าแปลว่าอะไรกันบ้างคำว่า spend time แปลว่าอะไรคะ ใช้เวลาคำที่สอง waste time เสียเวลาคำที่สาม take your time ตามสบายไม่ต้องรีบคำที่สี่ save time ประหยัดเวลา วันนี้ได้กันไปหลายคำหลายประโยคเลยนะคะ ถ้าอยากให้คุณหนุนมาทำคลิปอีกนะคะ พิมพ์คำว่าใช้เวลาภาษาอังกฤษไว้ในคอมเมนต์ให้คุณหนุนหน่อยค่ะ เป็นการทบทวนด้วยนะคะ ใครที่สนใจจะเรียนคอร์สภาษาอังกฤษกับคุณหนุนนะคะ ตอนนี้มีคอร์ส 30 วันฉันจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ สามารถสมัครได้เลยค่ะ ไปที่โปรไฟล์นะคะ กดที่คำว่า Noonny English ได้เลยค่ะ Bye.